วันนี้จะมาเปลี่ยนน็อตนะที่ใช้ยึด ถังน้ำกับตัวส้วมของเดิมมันก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นเหล็ก แต่ว่าเหล็กนี่มันใช้นานๆมันก็จะเป็นสนิม หัวมันก็จะเยินอย่างเงี้ย ใช่ไหม ไม่รู้จะขายยังไง ให้เปลี่ยนน็อตเหล็ก ให้กลายเป็นน็อตพลาสติกแทน น็อตพลาสติกอย่างนี้ ดีกว่านะ มีลูกยางอยู่ตรงนี้ แต่อาจจะเปลี่ยนลำบากหน่อยเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงเนี่ยเดี๋ยวตอนนี้กะว่าจะเจาะเข้าไปกัน <coughs> ใช้สว่านเนี่ยเจาะเหล็ก มีแต่สนิม โอ้โห โอ้เห็นหัวแล้วเนี่ย โอ้แต่ก็ไม่น่าจะไขได้นะ อีกอันหนึ่งก็ไม่รู้จะเป็นเหมือนกันหรือเปล่าเดี๋ยวเราเอาสว่านเจาะมา ไอ้ข้างใต้ที่เป็นสกรูมันก็ไม่น่าจะเหลือสภาพแล้วนะ เอาออก อันนี้ออกไม่ได้ เพราะว่าต้องเอาน็อตสองตัวนี้ออกก่อน น็อตสองตัวนี้ ข้างนี้อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะอันนี้ก็ต้องเอียงเข้ามาข้างๆไงไม่งั้นน็อตตัวนี้มันจะใส่ไม่ได้ โอ้โห โอ้สภาพก็ยังเต็มๆอยู่นะ แต่ว่าสนิมมันเยอะ โอ้โห แล้วจะตัดยังไงเนี่ย ไม่งั้นก็ต้องใช้ลูกหมู ตัดด้านล่าง ขอดูด้านล่างหน่อย ลูกหมูตัดน็อตตัวเมียด้านล่าง เดี๋ยวลองดู ใช้ลูกหมูเนี่ย ตัดน็อตตัวเมียด้านล่าง เดี๋ยวเผาสักครู่นะ ดูสภาพแล้วน่าจะ <laughs> ลำบากเพราะว่า น็อตมันยังไม่ค่อยก่อนมาก เดี๋ยวอาจจะต้องปล่อยให้น็อตมันก่อน ไปมากกว่านี้ ส่วน เดี๋ยววันนี้ก็มาเปลี่ยน ท่อนี้ใส่ท่อนี้เข้าไปแทน ส่วนใน เหล็กนี้ก็ปล่อยให้มันใช้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวสักพักพอมันก่อนเดี๋ยวมันก็จะหลุดของมันเอง เดี๋ยวผมขอทำความสะอาดหัวหน่อย โอเค ตอนนี้มัน เป็นตัวน้ำดีเข้ามันจะแทน มันจะไม่มีลูกลอยที่เป็นอันนั้นมันจะใช้ลูกลอยอันนี้แทน ไม่มีลูกลอยที่เป็นก้านนี่มาวิธีการคือ การอันนี้ก็เป็นท่อน้ำดีเข้า อันนี้ก็เป็นน้ำเข้า มา เราจะมีสวิตช์ปิดเปิดน้ำเข้าก่อนก็ได้แล้วก็อันนี้เป็นน้ำดีเข้ามา แล้วก็อันนี้ก็เป็นท่อน้ำที่ไหลเข้าไปใน บริเวณ ถังพักนี่อันนี้พอน้ำมันขึ้นเรื่อยๆไอ้ตัวนี้มันก็จะสูงขึ้นใช่ไหม สูงขึ้นก็จะทำให้สวิตช์มันปิดน้ำน้ำก็จะหยุด อันนี้เรื่องการตั้งระดับความสูงเนี่ย เรื่องใช้ ต้องคลายคลิปตัวนี้ก่อน ผมมีอยู่อีกคลิปหนึ่งคือคลายคลิปตัวนี้ปุ๊บนะเราจะหมุนซ้ายหมุนขวา เพื่อดันอันนี้ขึ้นลงได้นะขึ้นลงขึ้นลง ไปดูคลิปอีกคลิปหนึ่งอันนี้รอบนี้ใส่ไปเลย เดี๋ยวตรงนี้ก็ต่อท่อน้ำดีเข้ามา มันก็ง่ายๆไม่มีอะไร หรือต้องใช้ อันนี้ผมจะทำชั่วคราวก่อนเพราะผมยังไม่ได้ตั้งความสูง ให้มันเต็มที่นะ เสร็จแล้วตัวเนี้ยพอน้ำมันดันขึ้นลูกลอยมันก็จะดันขึ้น มันก็จะหยุด ส่วนน้ำดีก็ ตรงนี้เราก็เอาเป็น จุดน้ำดีที่ว่าทำเป็น ปิดเปิดก็คือเนี่ยปิดเปิดด้วยตัววาล์วเล็กเนี่ยแล้วตรงนี้เราก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปเนี่ยหมุนธรรมดาเนี่ย พอหมุนเสร็จแล้วเราก็เปิดวาล์วน้ำตรงนี้ แล้วตรงนี้พอน้ำมันเต็ม มันผมดัน อันนี้ขึ้นมา น้ำมันก็จะหยุด ประมาณนี้ครับแค่นี้เอง